สารพัดเรื่องที่ควรจะรู้ไว้ก่อนจะมา trekking นะคะ หยิบมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าตอนนี้ trekking อยู่ที่เนปาลค่ะ ก็มีหลายคนถามมาว่ามันควรจะเริ่มจากอะไรก่อนดีพี่การอ่ะอย่างแรกเลยเนี่ยนะคะเลือก route ให้ได้ก่อน เส้นทาง trekking ในเนปาลเนี่ยโอ้โหมีแบบสิบยี่สิบเส้นทางเลยเริ่มจากง่ายกลางยากยากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีให้เลือกเยอะมาก เพราะฉะนั้นเลือกให้เหมาะกับสภาพร่างกายของเรา เหมาะกับจำนวนวันที่เราสามารถเดินทางได้สำคัญที่สุดแล้วว่าเลือกให้เหมาะกับศักยภาพของตัวเราอะเออจากนั้นพอเลือก route ได้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ค่อยมาเลือกบริษัทที่เขาจะจัดการให้เรา เนื่องจากว่าบริษัทที่ในเนปาลเนี่ยจะมีบริษัทจัดการเรื่องพวก trekking เนี่ยเยอะมาก search Google ขึ้นมาเนี่ยน่าจะแบบเป็นร้อยบริษัทอะเราว่ามันยากตรงเลือกนี่แหละว่าจะเลือกบริษัทไหน เอาว่าถ้าสมมุติว่าคลิกสำรวจไปเรื่อยๆแล้วถูกใจบริษัทไหนเราลอง recheck ข้อมูลว่าคนอื่นเขารีวิวไว้ยังไงอ่ะไปดูซิใน TripAdvisor ดูซิเขาพูดถึงไอ้บริษัทนี้ไว้ยังไงบ้างในจากนั้นมาถึงขั้นตอนของการเตรียมตัวต่างๆค่ะสำคัญที่สุดสำหรับโลกของคนเดินบนภูเขาอ่ะคือเรื่องรองเท้าค่ะเนี่ยอย่างของเราทริปนี้เราก็จะใช้โคลัมเบียคู่นี้ควรจะใหญ่กว่าปกติสัก หนึ่งถึงสอง เบอร์ อย่างปกติเราใส่รองเท้าสามสิบหกครึ่งใช่ไหมเราก็เลือกคู่นี้เป็นสามสิบแปดเพราะว่าทำไมถึงต้องใหญ่กว่า เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเราเดินอยู่กับมันทุกวันน่ะ คิดดูว่าสมมติว่า trekking อ่ะสมมติ route สิบวันเนี้ยนะอยู่กับไอเนี้ยสิบวันน่ะถ้ามันทรยศกัดเราอย่างเงี้ย <laughs> จบเลยนะ ถ้ากัดตั้งแต่วันแรกนี้เลิกจะเลิกคบก็ไม่ได้ก็ต้องประคองกันไปเนี่ยสิบวันอะไรเงี้ยดังนั้นดอกยางต้องเป๊ะพวก hiking shoe เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ support การเดินการก้าวบางทีอ่ะเหยียบไปบนหินที่มันไม่เสถียรอ่ะบางทีมัน flip ข้อเท้าแพลงได้อะไรเงี้ยไอ้ hiking shoe ที่ดีเนี่ยมันก็จะช่วยประคองได้ในระดับหนึ่งเลยอีกเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่าสำคัญไอ้ trekking pole ไอ้การมีไอ้ไม้สองอันนี้คือเป็นอะไรที่ช่วยเราได้เยอะในการสมมติว่าเดินขึ้นเขาใช่ไหมมันจะช่วยผ่อนกำลังเราอะไรเงี้ยหรือลงเขาปุ๊บยันอยู่ข้างหน้าการสไลด์ก็จะแทบไม่เกิดขึ้นเลยเสื้อผ้าเป็นเรื่องรายละเอียดที่ก็ควรจะเตรียมตัวเนาะเช่นเออเนี่ยอย่างพวกเสื้อที่มันแบบกันลมต้องมีเสื้อกันลมเสื้อกันฝนเสื้อกันหนาวที่น้ำหนักเบาไอ้ที่มันแบบน้ำหนักเยอะๆเนี่ยอย่าแบกขึ้นไปเสื้อดาวแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยที่มันอุ่นๆเพราะเวลาเราขึ้นไปเกิน สี่พัน เมตรเนี่ยมันจะหนาวแล้วดังนั้นเนี่ยมันจะเสื้อพวกนี้มันจะมีประโยชน์หรือเสื้อกันฝนอย่างเงี้ยการเดินบนภูเขาอ่ะเราไม่รู้เลยแดดออกอยู่ดีๆชั่วโมงถัดมาฝนตกได้เสมอค่ะเพราะฉะนั้นเสื้อกันฝนต้องติดไปทุกทริปถัดมาก็จะเป็นเรื่องหยูกยานะคะเพราะว่าการเดินบนภูเขาเนี่ย พอเกิน สามพัน เมตรขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสเป็น altitude sickness ได้ออกซิเจนมันจะเริ่มบางดังนั้นเนี่ยก็เตรียมพวก Diamox หรือว่าใครมีโรคประจำตัวก็อาจจะต้องเตรียมหยูกยาที่เฉพาะของตัวเองไปถัดมาเป็นเรื่องของเป้นะคะกระเป๋าเป้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ควรจะเลือกน้ำหนักเบาแล้วก็ที่มันมีตัวล็อกตรงเอวเนี้ยเวลามันล็อกปุ๊บมันจะช่วยผ่อนน้ำหนักได้เยอะเลยเวลาแบกอยู่บนหลังเนี่ยมันเหมือนจะไม่ได้แบกอะไรเลยแต่ถ้ามันเป็นเป้ สวยๆเป้เดินไฉไลทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยรับน้ำหนักอะไรมากแต่มันมีตัวล็อกตรงเอวเห็นไหมคะตรงนี้มันก็จะช่วยผ่อนน้ำหนักเราได้เยอะเลยทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการเตรียมตัวนะคะที่จะไป trekking บนภูเขา